สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วสุวัฒน์สุขีนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านศัลยกรรมประสาทนะครับ จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2532 และได้รับวุฒิบัตรศัลยกรรมประสาทนะครับในปี 2542 หลังจากนั้นก็ได้ทำงานแล้วก็ได้ศึกษาดูงานนะครับ คือได้ไปศึกษาดูงานการผ่าตัดสมองและไขสันหลังที่ประเทศเยอรมันเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับในปี 2554 นะครับ ซึ่ง งานที่รับผิดชอบในความเชี่ยวชาญก็คือเรื่องของ การผ่าตัดสมองและไขสันหลัง นะครับ ทีนี้โรคที่รักษาประจำเลยก็มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องในสมองเองก็เป็นพวกเนื้องอกนะครับ เลือดออกในสมองหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับส่วนในเรื่องของไขสันหลังก็จะเป็นเรื่องของความเสื่อมนะครับกระดูกคอเสื่อมกระดูกหลังเสื่อม หมอนรองกระดูกแตกต่างๆนะครับ ในโรงพยาบาลของเราก็มีการใช้กล้องจุลทรรศน์ช่วยในการผ่าตัดซึ่งอันนี้จะช่วยทำให้การผ่าตัดนี้มีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะเรามองเห็นภาพชัดเจนนะครับจะไม่ไปตัดเอา อวัยวะต่างๆที่สำคัญที่อยู่ข้างเคียงนะครับก็ได้ความปลอดภัยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานในการผ่าตัดในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งของเราก็มีทำมานานแล้วก็มีประสบการณ์อย่างดีนะครับ การผ่าตัดผ่านกล้องเอนโดสโคปเราก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการเลือกเคสเพราะว่า มันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ จะเหมาะสำหรับบางท่านเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์จากมันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเคสไม่ถูกต้อง ก็จะนำมาด้วยอาการที่ว่าจะกลับมาเป็นซ้ำได้นะครับนี่ทีมของเรา เป็นทีมสนับสนุนมาจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับคืออาจารย์โสภณรัตน์นะครับสิงหาจารุและอาจารย์ชนะจงโชคดีซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านนี้ก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์โสภณรัตน์นี่ก็มีประสบการณ์อย่างสูงจากประสบการณ์ที่ทำงานมา 20 ปีเศษนะครับรวมทั้งทีมงานก็ทำงานมา 20 ปีเศษด้วยกันนะครับทุกคนก็มีประสบการณ์นะครับรวมทั้งการที่ได้ไปศึกษาดูงานด้วยนะครับก็ คิดว่า เรามีความพร้อมที่จะให้บริการนะครับในแง่การดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องผ่าตัดเกี่ยวกับระบบสมองและไขสันหลังนี่ได้อย่างดีนะครับเพราะว่า ทั้งทีมเราทำงานมานี่ผมคิดว่าน่าจะ ผ่ามาน่าไปเป็นพันรายได้ เพราะนั้นก็ถือว่าคนมีประสบการณ์สามารถที่จะ ได้ทุกรูปแบบนะครับว่าจะมาไม้ไหนก็สามารถจะเข้าไปแก้ไขได้ครับ